สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ นะก็ วันนี้อ่ะก็ไม่ทำตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปทำตอนไหนเนาะก็ มาทำคลิปนะขอบคุณ FC นะที่ติดตามกันมาจน 900 กว่าคนเนาะนะครับ นะ แต่ตอนครบ 900 เนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปนะคือผมทำไปแล้วแต่ว่าผมไลฟ์สดไง แล้วมันมีคนมากวนผมก็ เฉยๆไปนะแล้ว คือมันเป็นไลฟ์สดอ่ะมันไม่ค่อยมีคนมาดูอยู่แล้วนะ ผมก็ไม่ค่อยว่างทำด้วยก็ มัวแต่ทำงานบ้านมั่งทำตรงนู้นตรงนี้มั่งนะ บางครั้งก็ลืมไปเลยพอนึกได้ก็ถ่ายคลิปเครื่องเสียงลงไปก่อนนะไม่ค่อยได้ทำคลิป คลิปขอบคุณ FC นะที่ผู้ติดตามครบ 900 เนาะแต่อันนี้มัน 919 แล้วนะ ก็ผ่านมา 2 เดือน 3 เดือนแล้วนะครับ นะช้าหน่อยก็ขออภัย FC ด้วยนะ เพราะว่าทำคลิปขอบคุณไปไม่ค่อยมี FC เข้ามาดูหรอกนะ ส่วนใหญ่เขาจะเข้ามาดูแต่คลิปเครื่องเสียงกันเนาะ นะครับ นะ ผมก็ไม่รู้จะขอบคุณ FC ยังไงเนาะก็ ผมก็พยายามคิดทำคอนเทนต์นะ คิดแล้วแต่มันคิดไม่ออกเพราะว่า ผมไม่ใช่นักรีวิวนะ ผม ก็รู้แบบเป็นบางอย่างนะแล้วก็รู้ของตัวเองเท่าที่มี นะก็พยายามหยิบยกของตัวเองเนี่ยมารีวิวมั่งอะไรมั่งนะเป็นของคนอื่นก็ เอาภาพจากอินเทอร์เน็ตมั่งภาพจาก Facebook ภาพจากนั่นจากนี่มารีวิวให้ FC ได้ชมเนาะ ผมมันไม่ได้เก่งรีวิวขนาดนั้นนะก็ ถ่ายบางครั้งก็ซ้ำๆเดิมๆมั่งนะครับนะก็ต้องขออภัย FC เป็นอย่างสูงด้วย นะครับ นะบางครั้งช่องผมมันไม่ได้เกี่ยวเครื่องเสียงโดยตรงเนาะอาจจะทำคลิปตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่งนะ คลิป ไปเที่ยวมั่งคลิปหมามั่งคลิปอันนั้นอันนี้ทำไปเรื่อย FC นะ บางครั้งไปเที่ยวก็ถ่ายให้ชมนะ อยาก ถ่ายก็ถ่ายนะเพราะว่าช่องผมมันไม่ได้ทำเกี่ยวเครื่องเสียงอย่างเดียวเนาะ ทำทุกอย่างนะ นะ FC เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ อ่ะก็มาต่อครับ FC นะ ก็จำไม่ได้แล้วพูดอะไรไปนะไปเยี่ยวแป๊บเดียวเองนะครับ โอ้ยุงก็กวนกล้องเหลือเกินยุง นะ FC นะครับ ผมก็พยายาม ทำคลิปนะทำแบบให้มันดีที่สุดนะ ก็ตรงไหนผิดพลาดนะก็ต้องขอไปนะครับนะ เนี่ยอย่างปีใหม่เนี่ยก็เนี่ยยกไปถ่าย FC ถ่ายแล้วก็เหมือนวอร์มมันด้วยทำคอนเทนต์ด้วยนะครับนะ เนี่ยทุกอย่างเนี่ยโอเคหมดนะ เนี่ยเหมือนไอ้ดอกซับรถยนต์เนี่ยมันเหมือนมีปัญหา เหมือนวอยคอยมันแค่แค่แค่อะมันแค่แค่ตอนที่เราเปิดเพลงนะ ตอนแบบอัดเบสเข้า จะดังถามว่ามันดังตอนไหนมันดังตั้งแต่ดอกเด้งอะนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าตู้ผมคอนผมว่าไม่ใช่ ถอดดอกมาก็มีเสียงนะ ผมว่าผมก็ไม่ได้ซื้อของถูกเกินไปนะ ดูราคาก็สมเหตุสมผลกับดอกกับอะไร ดูให้มัน balance ผมก็ว่าผมซื้อของมาโอเคนะ ผมคิดว่า มันก็น่าจะมีปัญหาเนาะนะครับแต่ ถ้าถามว่า ไม่คืนถามหาประกันจะคืนยังไงเนาะผมซื้อมาจะปีนึงแล้วเนี่ยนะ ซื้อมาครึ่งปีกว่าแล้วนะไอ้ดอกซับดอกนี้นะครับ นะ คิดว่าถ้ามันมีปัญหาเดี๋ยวก็ต้องถอดนะ FC นะครับ ถ้าไม่ถอดก็จะซื้อเพิ่มนะซื้อไอ้อะไรนะที่ผมพูดตอนแรกอะ ไอ้อะไรนะโดนัทยักษ์ ใจจริงตอนแรกอะผมจะซื้อเป็นไอ้นี่นะไอ้อะไรนะโดนัทยักษ์แต่แค่เนี่ยงบผมมันไม่ถึง ก็เลยเอาไอ้เนี่ยมาก่อนนะ เพราะว่าถ้าจะเอาไอ้รุ่นนั่นน่ะ ไอ้นั่นแหละ นั่นนะ โดนัทยักษ์อะ ผมงบผมไม่ถึงถ้าเก็บเงินไว้ผมก็จะใช้เงินหมดก่อนไง ก็เลยเอา ยังไม่เอาก็ได้วะเอาอันนี้มาก่อนให้มันได้ก่อนนะ มันก็โอเคนะมันรับแรงจาก MA 2005 ได้นะครับ ผมแค่อยากรู้ว่าโดนัทยักษ์อะ ถ้ามันเล่นถ้าเราเอามาเล่นแล้วเนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงโทนเสียงมันนุ่มอย่างที่เขาว่าไหมผมอยากรู้อ่ะ แล้วผมหมั่นไส้ไอ้ขอบโดนัทยักษ์ด้วยนะครับนะ เนี่ยอย่างขอบดอกรถยนต์ผมหมั่นไส้เลยน่าหยิกเล่นให้ขาดมากเลยนะ <laughs> นะครับ นะก็ เดี๋ยวช่วงท้ายๆปีนะเดี๋ยวจะค่อยๆเซตตู้เซตอะไรเนาะเดี๋ยวจะเซตให้แล้วก็ถ่ายคลิปให้ FC ได้ชมเนาะนะครับ ว่า ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ตรงไหนมันเป็นยังไงแบบไหนเนาะ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะทำเหมือนปีที่แล้วนะ จะยกไปตั้งไว้ที่26เนาะแล้ว27ค่อยลงนะครับ นะ เรายกไปตั้งไว้ก่อนแต่เรายังไม่อัดเต็มที่ไงเต็มที่ก็คืออัดแบบลองเครื่องอะนะ ลองเครื่องให้มันสุดๆไว้ก่อนน้อยมีปัญหาไหมมีก็แก้ไม่มีก็ โอเคนะ เราก็แค่เปิดวอร์มมันนะ เนี่ย FC เนี่ยแหลมผมขาดเนี่ยนะ ขาดจากสงกรานต์เนี่ย นี่เห็นเนี่ยผมยังไม่มีตังค์เปลี่ยนไว้เลย นะ เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวน่าจะ เนี่ยเอาแหลมกับตู้เนี่ยนะเอาแหลมกับตู้เนี่ยใช้อ่ะ แล้วก็แหลมกับตู้เนี่ยอันไหนใช้ได้ก็เอามาใช้ก่อนหยิบยืมมันก่อนนะ ให้มันพอเขาเรียกนะให้มันพอถูๆไถๆไป นะครับ แหลมติดตู้นี่คือ โอ้หลายดอกนะ ใช้คุ้มอยู่นะครับ แต่เวลาเอากล้องไปแพนใส่อย่างเงี้ยมันก็จะ แสบหูมั่งอะไรมั่งแหลมมันจะแบบใส่ตรงไมค์โทรศัพท์นะ FC ก็อาจจะรำคาญนะครับเนาะ นะ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวยังไงแบบไหนผมจะทำคลิปอธิบายให้ชมอีกนะครับ นะแล้วก็ เดือนหน้านะเดือนหน้าผมก็จะไป บางแสนเนาะไป อะไรนะ งาน Midnight บางแสนนะครับนะ เป็นงานตอนกลางคืนเนาะ เดี๋ยวจะเอาตาหวานไปขับโชว์เขาด้วยนะ ปีแรกปี 2022 ปีที่ว่าผมซื้อไอ้ MA 2005 เนี่ยนะตัวเนี้ยนะครับ ก็ ปีนั้นก็เอา ตาหวานไปนะ ตาหวานไปพอมาปีที่แล้วก็เป็น New Shape เนาะ แล้วปีนี้ก็เอาตาหวานไปปีหน้าผมต้องดูว่า รถ New Shape เนี่ยมันสมบูรณ์ไหมนะ ถ้ามันสมบูรณ์ก็จะเอาไปถ้ามันไม่สมบูรณ์ก็ไม่เอาไปนะ เดี๋ยวรถเขาเป็นนั่นเป็นนี่อีกเนาะเราเอาตาหวานไปก็ได้นะ ผมก็ต้องเก็บเงินนะซ่อมปั๊มอีกนะปั๊มเขาไม่เร็วที่มันรั่วนะ ถ้าซ่อมเสร็จก็จะเก็บตังค์ไป remap เนาะนะครับ เพราะว่า เดิมๆมันก็วิ่งยากไงเพราะผมใส่ยางใหญ่ขึ้นแล้วนะ รู้สึกเลยว่ามันหนักนะครับ แต่ถามว่า FC ถามไม่ใส่ยางเล็กเหมือนเดิมมันผมว่ามัน ผมใช้รถแบบ ยังไง มันต้องแบบกึ่งๆพร้อมลุยได้นะแล้วรถผมมีคันเดียวอ่ะได้ผมแบบ ไปทำเตี้ยเงี้ยพอทำเตี้ยก็ วิ่งไปก็ขูดแขวกเมื่อก่อนที่เตี้ยไปใต้ท้องเนาะโอ้ยลายเต็มหมดเลย เลยทำทรงเนี้ยนะผมว่ามันขี่โอเคดีนะครับ ทรงยีราฟแคะนะ แล้วผมก็เป็นยีราฟแคะเต็มตัวแล้วไม่ใช่แคะน้อยแล้วนะครับ <laughs> นะ ครับ FC นะก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ ขอบคุณ FC นะที่เข้ามารับชมคลิปเนาะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ